เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer เป็นรถบ้านแท้นะครับ สีสันดำดุดันคมเข้มอย่างนี้นะครับ หล่อๆเลย รีวิวดูกันเรื่อยนะครับ ราคาไม่แพงถูกกว่าหน้าเต็นท์นะครับ สภาพดีสีไม่ผุเครื่องดีเกียร์ดีเกียร์ออโต้ใช้งานได้ดีนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาเบาๆ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ หน้าเต็นท์ก็ต้องมีสัก เจ็ดหมื่น นะครับ รุ่นนี้ปีนี้ครับปี สองพันห้า ครับ สภาพยังดีเลยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆไว้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาดไม่โทรม กุญแจรีโมท เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ